บะอูบะบะ
เนี่ยมันเปียกน้ำแล้วมันแฉะ
แล้วมันอยู่ตรงนี้ได้ไงอ่ะ
มันเปียกได้ไงวะ
ก็มันมาอยู่ตรงเนี้ยเลย
น้ำมันกระเด็นมั้ง
ไม่เป็นไรกินได้
ขอ
น้ำ
ขอจานแห้งๆอันหนึ่งดิ
เฮ้ยล้างมือด้วยนะล้างมือด้วยนะ
ไอ้พวกนี้แม่งสกปรกกันว่ะ จะกินกันลงไหมวันเนี้ย
ใจเอาใจใจใจเอาใจ
เนี่ยอย่าเปียกน้ำนะเนี่ยเวลาหยิบพี่ก็หยิบทีละเส้นมือเปียกน้ำห้ามจับ
มือเปียกน้ำห้ามจับ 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 มือเปียกน้ำห้ามจับ
โอ้ยหัวกันเล่นนะ
ไอ้บาถ่ายอยู่นั่น
ไอ้นี่ก็บ้าเต้นอยู่นั่นแหละ
ตื้อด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 ื้อ ใจเอาใจใจใจเอาใจใจ
เอาไส้ปลาแซลมอนนะจริงๆเนี่ยอันเนี้ย
เออ เออเออ เออ
อ่าบอถ่ายคนนึงแล้ว
เอา
ดื้อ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 
เดือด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 
มันอร่อยป่าววะต้องลองชิมดูก่อนนะหยกนะ
ใช่ใช่
เฮ้ยชิมแบบไอออฟไหมไอออฟอ่ะ
ออฟไหน
ครัวคุณต่อย
วาซาบิอะใส่ยัง
อืมอืมอืม
ปัญญากับไข่กุ้ง โกนี้
อร่อยว่ะ
โกนี้ตลอดแต่โกนี้ทำไมนัก
กินกันไปก่อนเลยอร่อยอ่ะเหลือแซลมอนของกู
เล็กไปแล้ว เล็กไปแล้ว
เอาสาหร่ายมาหน่อย
เอาปวดก็ได้นะ
เอาสาหร่าย
แล้วยกตัก
เอาจริงๆเหรอ เอาสา